บทสนทนาต่อไปเป็นเรื่องของร้านอาหารค่ะ บทสนทนานี้นะคะ มีอยู่หลายสถานการณ์ด้วยกันค่ะ สถานการณ์แรกนะคะ เริ่มต้นด้วยการโทรศัพท์สั่งอาหารค่ะ ซึ่งเป็นที่นิยมมากในปัจจุบันนะคะ เรามีวิธีพูดในการโทรศัพท์สั่งอาหารอย่างไร ลองมาฟังกันดูนะคะ
Hello. Please bring me menu set A for two.
Of course, sir. May I have your name and address, please?
My name is Charlie. I live at 12 Sukhumvit, Soi 22.
Yes, sir. Would you mind waiting for 20 minutes? Thank you.
ลองฟังดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Hello. Please bring me menu set A for two.
สวัสดีครับ ช่วยส่งอาหารชุด A ให้ผมสองชุดนะครับ
Of course, sir. May I have your name and address, please?
ได้ค่ะ ขอทราบชื่อที่อยู่ด้วยค่ะ
My name is Charlie. I live at 12 Sukhumvit, Soi 22.
ชื่อชาลี เลขที่ 12 ถนนสุขุมวิท 22 ครับ